โอ้ยเป็นเด็กล้างรถเองด้วยนะฮะ โอ้โหทำทุกอย่างเลย สวัสดีครับ พบกับผม Blink Blink Drive อีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมเอารถ Tesla Model สาม มาล้างนะครับผมเอา Polar มาอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการล้างรถจะเป็นยังไงครับ ไปดูภาพก่อนล้างกันเลยนะครับผม
นี่ก็คือสภาพรถที่ใช้งานมาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับแล้วผมแล้วก็ยังไม่มีการล้างเลยนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ได้ทำการล้างเลยนะฮะเนื่องจากเอ่อการล้างรถในอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการล้างแบบ car wash ก็คือการเอารถเนี่ย วิ่งเข้าไปในเครื่องนะครับแล้วก็ทำการล้างซึ่งมันสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดเงินมากๆเลยส่วนการล้างด้วยการที่จ้างคนมาล้างเนี่ยมันจะตกประมาณ ยี่สิบ เหรียญต่อการล้างนะครับอันนี้คือเป็นราคาที่ถูกเลยนะยี่สิบ เหรียญก็ประมาณหกร้อยหกสิบ บาทนะครับต่อที่การที่ว่าจะเอาเด็กมาล้างรถให้เรานะฮะ ผมก็เลยเลือกวิธีที่ถูกที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดก็คือล้างเองเนี่ยแหละครับผมการล้างเองเนี่ยเราก็แล้วแต่ความเร็วและความสามารถในการล้างนะครับถ้า คนที่ยังไม่ถนัดมากเนี่ยก็น่าจะเสียประมาณห้าดอลลาร์นะครับก็หรือประมาณ หนึ่งร้อยกว่าบาทตรงนี้นะครับโดยเครื่องที่จะล้างเนี่ยหน้าตาเครื่องก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับและตัวนี้ก็จะเป็นหัวฉีดที่จะสามารถฉีดสบู่ก็ได้ฉีดน้ำก็ได้หรือจะฉีดตัว Spot Free Rin ก็ได้นะครับผมที่จะเป็นตัวเคลือบรถไม่ให้รถมันเป็นรอยหยดน้ำนะครับหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ
หน้าตาเหรียญจะเป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่งเหรียญจะใช้ได้ประมาณสามนาทีนะครับ ไปไปล้างรถกัน สองโทเค็นก่อน four minute เหรอ วันละก็แล้วนะ โอเค เปลี่ยนเป็นรินเฮ้ย มีน้ำ โอ้โห โอ้โหโคตรแรงอ่ะ โอ้แรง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  ยี่สิบห้าวิไม่ทันหรอก เออไปแลกแลกใหม่ มา มาไม่
จากฉีดน้ำเสร็จแล้วนะครับก็จะมีแปรงตัวนี้ถูออกมานะครับตัวแปรงเนี่ยจะเป็นแปรงแบบอ่อนๆนะทุกคนเห็นอาจจะเป็นแบบมองว่าเฮ้ยนี่มันแปรงแข็งๆหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับแปรงมันจะนุ่มๆนะฮะแล้วสบู่เนี่ยก็จะออกมาตามสายนะครับเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวสบู่มันจะออกมาแล้วนะครับผม
เฮ้ย มาแล้วนะ เออ มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ เฮ้ยโฟมบัตรแม่งเท่ว่ะ โอ้ยเป็นเด็กล้างรถเองด้วยนะฮะ โอ้โหทำทุกอย่างเลย ล้างรถเอง เฮ้ยจริงๆมันต้องโซฟก่อนป่าวะ <laughs> ครั้งแรกเลยว่ะ ใช่นี่เออกำลังสงสัยอยู่เอ้ยแต่โอเคเลยเนี่ยโฟมออกมาเต็มเลยโฟมออกมาไม่หยุดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะขูดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ
พอมาถึงตรงนี้เริ่มรู้แล้วนะครับว่าทำไมคนอื่นเขาไปเสีย ยี่สิบ ดอลลาร์หรือ หกร้อยหกสิบ บาทในการจ้างคนอื่นเขาล้างรถนะครับ เพราะพอมาล้างจริงๆเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ เพราะมันต้องแข่งกับเวลาที่เราหยอดเหรียญเข้าไปด้วย แล้วก็ต้องมาถูรถเองคนเดียวอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งบอกตามตรงครับเหนื่อยมากๆเลยครับ
โอ้ย เข้าใจแล้วทำไมว่าเขาคนอื่นเขาไปจ้างล้างนะสิบห้าเหรียญเริ่มรู้ละ มันเหนื่อยอย่างนี้นี่เอง ครั้งแรกเว้ยไม่ใช่ครั้งแรกนานละครั้งก่อนหน้านี้ <laughs> เละแล้วเนี่ย โอ้ ทำไมมันยากงี้วะเนี่ย ล้างเองนะฮะ โหมีคนมารอด้วย โหแรงมากเลยอ่ะ โอ้ เชี่ย อันนี้คือ spot free rinse นะฮะเขาบอกว่าโอ๊ยตรงนี้ก็มีมีมี อย่างกับรดน้ำต้นไม้เลยอะ spot free อะน้ำน้อยออกมาน้อยมากเลย เออนั่นดิ โอ้แต่มันเมื่อกี้แรงมากเลยอะฝุ่นฝนนี่ออกหมดเลยคราบเคิบ
เอ่อ โซ spot free rinse นะครับผมก็คือการที่ว่าเราจะเคลือบตัวรถเนี่ยไม่ให้หยดน้ำมันติดนะ จริงๆแล้วเราสามารถขับรถออกไปได้เลย แล้วก็พอขับด้วยความเร็วเนี่ยตัวหยดน้ำก็จะหลุดออกจากรถทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่ต้องเช็ดรถเลย แล้วนี่ก็คืออีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตเห็นหลังจากที่เราซื้อรถ Tesla มาใหม่เนี่ยก็จะมีตัวจุ๊บเป็นเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ ซึ่งล้างไม่ออก ตัวจุ๊บวงกลมเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้ robot ในการจับกระจกเนี่ยมาวางไว้กับตัวรถนะครับทำให้ตัวจุ๊บเนี่ยก็จะเป็นรอยอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นรอยอยู่ประมาณ สองสาม เดือนนะฮะ เดี๋ยวก็หายไป
สองวินะครับ โอ้ดูดิโอ้ออกมาเลย ไม่ออกเหรอ ยังไงก็ไม่ออกเหรอ โอ้ ออกหมดเลยอะ โอเคครับ เปลี่ยนเป็น spot free rinse ให้หน่อย โอเคฮะ spot free rinse นะฮะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วยัง โอเค โอเค
Oh, where have I been?
ไป ขึ้นรถ ไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็ดรถกันเลยนะครับผม ผ้านี้ก็เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะฮะ ซื้อมาจากวอลมาร์ท สิบผืนห้าเหรียญนะฮะ
อันนี้ก็เป็นการเช็ดรถนะครับผมตัวไมโครไฟเบอร์ก็คือเป็นผ้าเช็ดที่แบบไม่เกิดรอยนะฮะ ก็เช็ดเช็ดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ ถามว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการเช็ดรถคันนี้นะครับก็คือกระจกด้านบนนะครับ เพราะว่า เอ่อถ้าเป็นหลังคาทั่วไปเนี่ยมันก็เช็ดมันก็จบเนาะ แต่ตัวเนี้ยก็ต้องเช็ดจนกว่ามันจะแห้งครับ ไม่งั้นมันก็จะเป็นรอยนะครับ
ชีวิตคือการล้างรถนะ แต่ก่อนนะป้าให้ล้างซีวิกนะ กูเครียดมากเลย คือคือแบบ ล้างรถอีกแล้วเหรอ แต่พอโตมานะ พอมีรถของเป็นของตัวเอง เฮ้ย มันต้องล้างว่ะ เออ แม่งเริ่มมีเห็นค่าของมัน เดี๋ยวจะเช็ดไปให้ เรื่อยๆ จนถึงนั่นนะ ไอ้ spot rinse free นี่มันต้องใช้นะ เพราะว่าพอใช้ spot rinse free แล้วอะสังเกตเลยว่าพอเราหลังจากที่ผ้าเช็ดต่อให้มันไม่แห้งก็ตามอะพื้นมันจะเรียบเนียนมากเลยอะ Windshield นี่เป็นอะไรที่เช็ดยากที่สุดแล้วเนี่ย สังเกตดีๆว่าพอใช้ Spot Free อ่ะ แล้วพอเช็ดออกอ่ะ มันไม่มีรอยหยดน้ำอยู่เลยนะ หยดน้องหยดน้ำบนบนหลังคาไม่เหลือเลยนะ เออ น้ำยามันดีแฮะ น้ำยาอะไรนะ น้ำยาชื่อ Spot Free เนาะ จบไปแล้วนะครับกับการล้างรถแล้วก็เช็ดรถนะครับผม แต่ข้างนอกนี่เสียงดังๆนะฮะ เราไปคุยกันในรถดีกว่า ไปจบกันไปแล้วนะครับกับการล้างรถนะครับ ค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ ดอลลาร์นะครับ สี่ ดอลลาร์เราจะได้เวลาในการล้างรถมาทั้งหมด แปด นาทีนะครับหนึ่งดอลเอ่อหนึ่งดอลลาร์เนี่ยก็ต้องแลกไปเป็นเหรียญเนาะ เหรียญสองเหรียญที่เห็นนะฮะ ก็ต้องเอาแบงก์ดอลลาร์เนี่ยเข้าไปเสียบในเครื่อง จากนั้นเนี่ยก็มันก็แลกออกมานะครับ เป็นเหรียญทั้งหมด สอง เหรียญด้วยกัน แล้วก็เอาเหรียญมาใช้ในการที่หยอดเข้าไปในเครื่อง Start time เนี่ยคือถ้าเกิดเราจะเริ่มล้างรถเนี่ยเราต้องใส่เข้าไป สอง เหรียญก่อน พูดง่ายๆคือ สอง ดอลลาร์ ตีเป็นตังไทยก็ประมาณ หกสิบหก บาทนะครับ ต่อการล้างรถ ถือว่าถูกไหม ผมว่าถูกกว่าล้างเครื่องนะ เพราะว่าผมล้างเครื่องเนี่ยมันจะตกประมาณ ห้า เหรียญเลยนะ แต่พอมาล้างตรงเนี้ยมันก็จะถูกกว่า แต่ข้อเสียก็คือเราต้องมา spend time กับมัน เราต้องมาใช้โฟมมาถูรถ แล้วก็จากนั้นก็เอาแปรงโฟม แปรงแปรงโฟมมันนุ่มนะ ผมผมดูแล้วมันก็นุ่มดี แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะมีการรินนะฮะ ก็คือที่แบบว่าเอาน้ำอัดแรงดันสูงฉีดอัดรถเข้าไป ฉีดอัดพวกคราบต่างๆเนี่ยออกหมดเลยนะ อีกอันนึงก็จะเป็น Spot Free Rinse อันนี้ ถ้าเกิดมาล้างรถเนี่ย ผมเชื่อว่าต้องใช้นะ เพราะว่าหลังจากที่ผมใช้ Spot Free Rinse อ่ะ ต่อให้ผมเช็ดไม่แห้งอ่ะ คือเช็ดแล้วคราบน้ำอ่ะยังอยู่บนรถนะ แต่ปรากฏว่า พอเวลามันแห้งอ่ะ มันจะไม่เหลือรอยด่างของน้ำอ่ะ เป็นหยดน้ำเนี่ย มันจะไม่เหลือรอยด่างของหยดน้ำอ่ะ เกาะอยู่ที่ตัวรถเลย แม้ว่าจะเป็นกระจกก็ตาม หรือว่าหลังคารถก็ตามเนี่ย จะไม่เหลือรอยด่างของน้ำเลย ซึ่งผมมองว่ามัน มันโอเคเลยล่ะ ถามว่าตอบโจทย์ไหม โห ตอบโจทย์จริงๆ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะฮะ ตอนที่เช็ดรถอยู่ข้างหลังเนาะ แล้วก็นิ้วมันไปชนกับป้ายทะเบียน ม่วงเลย คือเจ็บมากเลยเนี่ย แต่เลือดไม่ออก เหมือนกับเล็บมันจะเปิดนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เรารีวิวการล้างรถยนต์ไฟฟ้าในอเมริกาให้แล้วนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ไปล้างที่ร้านล้างรถก็เพราะว่าผมไม่เชื่อใจไอ้ตัวไอ้ machine ที่มันปั่นไปปั่นมาใน ใน เอ่อ car machine ล้างรถตัวนั้นนะฮะ ผมไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวมันมาปัดแล้วก็ทำให้รถเป็นรอยหรือเปล่า ถ้าล้างเองเนี่ยเรากับมือไงเราลง detail เองกับมือ อย่างน้อยรถเป็นรอยมันก็เป็นความผิดของเรานะ เราก็ไม่รู้สึกแย่อะไรมาก แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าล้างออกมาดีมากเลย แต่มันยังไม่ได้เมื่อกี้ยังไม่ได้เคลือบแว็กอะไรนะ มันจะมีแว็กให้เลือกเลือกด้วย แต่ว่า ก็ไม่จำเป็นนะ เดี๋ยวจะลองแบบ spot free rinse อย่างนี้ไปก่อนเนาะ เอาละ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าอยากได้คอนเทนต์อะไรแบบใหม่ๆแบบเนี้ย กดคอมเมนต์เข้ามาได้ อยากจะได้ให้ทำรีวิวอะไรก็บอกกันนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะติดตามข่าวสารเทคโนโลยี ยานยนต์ไฟฟ้า หรือเทคโนโลยีต่างๆในอเมริกานะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Blink Drive ด้วยนะครับ Stay tuned Stay with Blink Drive วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย